สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผมไม่ได้เจอกันนานนะฮะอยู่ด้วยกันกับช่องเสียงอีสานดัมซิ่งครับผม ก็ยังอยู่ด้วยกันกับอูแดงเหมือนกันนะฮะเช่นเคยครับผมวันนี้ก็พามาชมเดก้าสวยๆบิ้วใหม่ครับคันนี้ฮะ อ่าติดจองไปแล้วครับ เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับผมยังเอ่อ เพิ่งทำสีมาใหม่ครับผม นี่ก็กำลังเก็บงานครับ นี่ครับผมเปลี่ยนยางใหม่ครับผม เป็นล้อชุบนะฮะชุบโครเมียม นี่ครับในส่วนของท่อครับผม ยางใหม่ซูเปอร์สโตน แปดจุดสองห้า ครับพี่น้อง นี่ครับยังใหม่ๆเลยฮะแบตเตอรี่ก็ใหม่โอ้โห นี่คนขับได้ไปนี่ได้เมียใหม่พร้อมนะ <laughs> ท่อตัว S ครับผมแม่มีลวดลายฮะ ย่า สนามแต่ อันนี้จะออกสีอะไรวะเนี่ย สี ฟ้าฟ้าเนี่ยฮะลายชมพูน้ำเงินโอ้โหแม่หลากหลายสีครับผมในส่วนของ อ่าการเพ้นสีลวดลายเนี่ยครับ อือหือ ตอนนี้ก็ช่างกำลังตกแต่งครับผม เดก้าครับผมคันนี้เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับพี่น้อง ทำสีเสร็จก็จะมาจัดระบบตกแต่งครับผม ในส่วนของราคาเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม เจ๊บอกว่าคันนี้นี่ฮะ ลูกค้ามาตีเทิร์นนะครับตีเทิร์นเอาเมกานะแม่จากเล่นอิซูซุนะครับ บอกว่าขอรอบจัดหน่อยจัดฮิโน่ไปเลย เมกานะครับลูกค้าตีเทิร์นนะครับคันนี้ก็ เจ๊ก็นำมาแปรสภาพใหม่ครับผม แล้วก็ติดจองไปแล้วครับคันนี้ ขายง่าย ไม่ผิดหวังครับผมกับที่นี่อูแดงครับผมทางพาดชุมพลบุรีนะฮะอยู่ตรงสี่แยกเลย ฝั่งตะวันตกนะฮะติดหัวมุมหรือว่าติดอ่า ป้อมตำรวจครับผม อ่าบอกว่าดีเจชนนท์ หรือว่าดูจากช่อง YouTube เซิร์งอีสานนะมีส่วนลดทันทีครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้มาครับผมนานๆมาทีก็จะ แวะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชมกันครับผม นี่คือเดก้าครับผม บิวใหม่ก็เริ่มจะสวยงามนะครับ ก่อนที่จะออกไปก็จะ ล้างขัดทำความสะอาดนะฮะก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับสภาพตอนนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบนะฮะพี่น้อง เดี๋ยวทีมงาน จะ ดูแลนะฮะปัดกวาดเช็ดถูล้างขัดนะฮะสวยแน่นอนครับคันนี้เครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ ต้องการแบบไหน ราคาเท่าไหร่ พูดคุยกันได้ครับผมที่นี่ฮะ กับอู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนั่นเองนะครับคันนี้ปล่อย เอ่อให้ลูกค้าครับผมในราคาที่เจ็ดสิบถ้วนครับผม หรือว่า เจ็ดแสน บาทนั่นเองแหมราคาไม่แพงครับพี่น้อง ใช้บริการคุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน ตอนนี้นะฮะอยากได้นะครับต้องรีบมาจับจองกัน รถนี่ทำไม่ทันเนี่ยผม <laughs> ตอนนี้ติดจองครับหมดแล้วติดจองครับโอ้โหแม่ อ่ะ ไอ้ฝากกดติดตามให้ด้วยครับผมให้กำลังใจ ช่อง YouTube น้องใหม่ด้วยกันแล้วกันครับพี่น้อง อย่าลืมครับผมอู่แดงทางพาดชุมพลบุรีนะฮะอยู่ตรงไหน อยู่ข้างๆป้อมตำรวจนะฮะติดป้อมตำรวจฝั่งตะวันตกครับพี่น้องเนี่ยฮะตรงสี่แยกเนี่ยดูสี่แยกกันเลย นี่ครับ อู่แดงอะไรนะฮะแม่ทำป้ายใหม่อยู่ตรงไหนเนาะนี่โอ้เป็นบริษัทนะครับตอนนี้ บริษัทอู่แดง อะไรยนต์จำกัดแม่เสียแดงนี่พัฒนาไปเรื่อยๆเลย <laughs> ฝากด้วยแล้วกันครับพี่น้องสนใจรถนะครับรถดำรถ ขนดินนะครับหรืออาจจะเป็นรถล่องนะรถสิบล้อรถ เทรลเลอร์นะครับ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายรูปแบบให้พี่น้องได้เลือก ชมเลือกซื้อกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ติดต่อเสียแดงเบอร์โทรใต้คลิปครับผม สวัสดีครับ